ครับวันนี้ก็ผมก็อยู่ที่บางแสนนะครับ ที่เขาสามมุก ก็วันนี้ตอนเช้าลืมกินครับ เลยหลังจากที่ไหว้พระทำบุญก็ มาตรง ที่ ชายทะเลครับ แล้วก็ ดื่มไฮซานเต้ครับ เพื่อสุขภาพครับ และช่วยเพิ่มความสูงกับไฮซานเต้ครับ